ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KSJ ครับ วันนี้ก็มาในส่วนของทามิย่าศาสตร์นะฮะ เนื่องจากว่าในช่วงอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาฮะ ก็มีไอเทมที่ จะบอกว่าหลายๆคนรอก็ไม่น่าใช่ แต่มันเป็นไอเทมที่ไม่เคยเจอมา นานมากแล้วฮะ ก็คือไอ้ล้อเล็กเนี่ย นะครับ ล้อเล็กก็ จะเป็นล้อ ตัวนี้3ก้านนะฮะ แต่ ไอตัวที่ออกมารอบนี้เนี่ยมันมี2แบบ นะ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูรอแป๊บ นี่เลยครับที่ออกมา2ตัว นะฮะ เป็น3ก้านเหมือนกันนะ แต่ว่า ตัวหนึ่งนะครับ เป็นคาร์บอน นะ มีส่วนผสมของคาร์บอน อยู่ในตัวพลาสติกฮะ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเขาเรียกล้อคาร์บอนนี่แหละ แต่ว่าจริงๆไม่ได้ทำจากคาร์บอนล้วนๆนะ เนี่ย มันจะเขียนว่าเป็น PACF นะฮะ ก็คือ โพลีโพรพิลีนกับ คาร์บอนกราไฟต์นะครับ CF มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์นะ มันเป็นคาร์บอนกราไฟต์นะฮะ ผสมกันนะครับ คุณสมบัติที่เพิ่มมาก็คือแข็งและลื่นนะ ก็ ข้อดีก็คือแข็งฮะ แต่ข้อเสียก็คือลื่น เพราะฉะนั้นระวังในการใส่แกนให้ดีนะฮะ เนื่องจากว่า ถ้าคุณถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย มันแยกล่างได้นะ มันจะหลุดได้ง่ายกว่าพลาสติกธรรมดานะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่เป็น ล้อขาวตัวนี้ครับ ล้อขาวตัวนี้จะเป็นพลาสติกธรรมดา ABS ธรรมดาเลยนะ แต่สิ่งที่มันจับคู่มากับตัวนี้ครับ คือยางมารูนไซส์เล็ก นี่มีอันที่แกะแล้วด้วย นี่ เห็นไหมนี่มารูนไซส์เล็ก ถ้าถามผมนะ ถามผมเอาความรู้สึกผมเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า ตัวมารูนเนี่ยปกติก็แข็งและลื่นอยู่แล้วนะฮะ พอเป็นไซส์เล็กแล้วใส่กับล้อเล็ก มันแข็งกว่าเดิม มันแข็งโป๊กเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวล้อที่เป็นล้อกลางนะครับ ยางมารูนเนี่ย ผมมองว่าล้อกลางยางมารูนยังดูค่อนข้างจะแข็งน้อยกว่า นะ เนี่ย อย่างเงี้ย ค่อนข้างนะฮะ แล้วก็ดูจะกริปกว่านิดนึงนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ เพราะว่า จากที่ เอาไปลองที่งานโคราชนะฮะ ฟรีทิ้งกระจัดกระจายเลยนะ ได้ยินเสียงล้อแบบล้อตะกุยวู นะ นี่คือมารูนนะซึ่งวันนี้ เราจะพูดถึงตัวยางอย่างเดียวเราจะไม่ได้พูดถึงตัวล้อนะฮะเพราะว่าเราเคยอธิบายเรื่องตัววัสดุที่ทำล้อไปแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ขึ้นตรงนี้ นะ ที่ เป็นเรื่องของพลาสติกที่ใช้ทำล้อทั้งหมดนะฮะเท่าที่ผมจะหาได้ตอนนั้นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงยางอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ครับ เราจะมาทดสอบยาง2ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันจะต้องมี2 part อยู่แล้วก็คือ part หนึ่งก็คือเป็น part ที่เอารถไปวิ่ง กับอีก part หนึ่งก็คือเป็น part ที่ให้ดูความก็เรียกไม่ใช่ความก็เรียกคุณสมบัติของมันนะครับว่าทำไมมันถึงแตกต่างกันนะครับซึ่ง ผมย้อนไปนิดนึงก่อนแรกเริ่มเดิมทียางมารูนนะครับที่เป็นแบบ อย่างเงี้ย มันจะไม่มีโลโก้มันเป็นยางมารูนรุ่นแรกซึ่ง เวลามันขายเนี่ยมันขายไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือมันขายห่อหนึ่งมีแค่2วง นะครับไม่ใช่4วงนะ ก็ พอเราเริ่มสังเกตได้ว่าไอยางมารูนตัวเนี้ย ทำไมมันถึงขายน้อยเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับ เขาเอาไปใส่แค่ คู่ใดคู่หนึ่งของรถอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า รถคันนั้นเนี่ยเป็นขับหลัง เขาก็จะเอามารูนเนี่ยมาใส่ข้างหน้า ถามว่าเอามาใส่ทำไม ก็ได้คำตอบจากรถคันโตะครับ รถคันโตะก็คือรถที่ ล้อสูงสูงหน้าแคบๆก็คือตามสเปคเขาแหละว่ามันได้เต็มที่ก็คือ35มันก็35เลย เป็นรถที่ใช้มอเตอร์อะตอมวิ่งฮะ แล้วก็ เป็นรถที่ไม่มีการโดด นะ ซึ่งพอเราไปสังเกตดีๆเนี่ยล้อที่เป็นล้อขับหรือล้อที่เป็นล้อของ ฝั่งมอเตอร์ครับเขาจะใส่ยางดำ นะ แต่ ล้อที่เป็นฝั่ง เฟืองตามหรือฝั่งที่ผ่านมาตัวเฟืองขับสี่ครับ เขาตัดมารูนใส่เล็กๆนิดเดียวเลย นะครับ ซึ่งก็ได้คำอธิบายจากตัวในคลิปมาว่ามันทำให้รถเลี้ยวเร็วขึ้น เพราะมันลดแรงฉุดฮะ แล้วก็เกิดแรงดันจากยางดำตัวนั้นอย่างเดียวซึ่งก็ทำให้รถมันเลี้ยว เขาเรียกเลี้ยวไม่ฝืดเนื่องจากว่าไอ้ยางดำเนี่ยมันก็มีอยู่แค่2วง ที่อยู่ได้ฝั่งมอเตอร์เท่านั้นเองนะครับ ก็ทำให้รถมันเลี้ยวได้เร็วขึ้นอันนี้คือคุณสมบัติที่เขาสร้างมานะครับแต่ สิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งก็คือไอ้ยางมารูนเนี่ยเวลา เรามาใช้อะครับ มันมีความเด้ง น้อยกว่า ความเด้งคืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ย มันเด้งน้อยกว่าถ้าเปรียบเทียบกับล้อที่เป็น ยางดำ เนี่ยนะผมหายางดำก่อน หรือยางสีธรรมดาเนี่ย ไม่มียางดำเลย นี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม ดูยางดำนะ เนี่ย มันเบ้าเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเป็นมารูนก็คือมันก็จะเบ้าน้อยกว่า นะ ก็เลยเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งซึ่งเราเอามาใช้กับรถโดดก็คือเพื่อลดอาการเด้ง ของรถนะครับในยุคที่ มันยังไม่มีโช้คพอช่วงหลังพอมันมีโช้คเราก็ยังใช้มันอยู่นะฮะแต่ว่าเราจะใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของยางเพราะว่า บางครั้งเนี่ยบางคันเขา ทำรถแบบยิงเยอะๆแล้ว ถ้าใส่มารูนเนี่ยออกตัวเนี่ยฟรีทิ้งแบบได้ยินเสียงชัดเจนเลยว่า แรงบิดที่มอเตอร์มันส่งไปที่ล้อเนี่ย มันมหาศาลขนาดไหนแล้วมันเอาลงพื้นไม่ได้เพราะมันฟรีทิ้งฮะ แต่ว่าก็ยังได้ข้อดีอย่างที่บอกก็คือ มันช่วยลดอาการรถเด้งซึ่งปกติรถโช้คมันก็ไม่ค่อยเด้งอยู่แล้วนะครับแต่ให้มัน play safe ก็จะใส่มารูนเข้าไปอีก นะครับแล้วพอมันเจียมันก็ยิ่งแข็งลงไปอีกมันยิ่งบางลงไปอีกนะฮะแต่มันก็เป็นยางที่เจียค่อนข้างแบบ ยากนิดหนึ่ง แต่ก็ยังยากไม่เท่าสู้ยางซอฟต์ฮะอันนั้นเจียยากจริง นะอ่ะเดี๋ยวจะอารัมภบทยาวไป วันนี้เราก็เลยจะมา test เรื่อง การวิ่งกับ การยึดเกาะของตัวยางนะครับว่าทำไมยางมารูนถึงลื่นไม่ใช่ต้องบอกว่าทำไม เขาถึงใช้ยางมารูนเพื่อให้รถมันลื่น มันลื่นจริงหรอมันลื่น มากกว่ายางปกติ ขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะมา test โดยการเอารถเนี่ยวางไว้บน plate อันนี้ฮะ นี่คือแผ่น plate ทามิยานะ นี่นะฮะ ผมวางไปแล้วนะอุ้ยซึ่งในนี้ครับ บรรจุถ่านและมอเตอร์ ครบนะเพื่อจะได้ให้เท่ากับน้ำหนักจริง ที่รถมันวิ่งนะครับ แล้วเราก็จะทำการเอียงมันครับ เอียงนะเอียงไว้แล้วนะ เห็นไหมมันค่อยๆไหล นี่ อีกทีหนึ่ง เราจะค่อยๆเอียงมัน นะ ค้างไว้ก่อน นะครับระดับนี้นะ แล้ว ผมก็จะมาเปลี่ยน สายยางมารูน นะฮะ ถอดเลย รันกันยาวๆสดๆนี่แหละ จะได้ เห็นไปเลยว่ากำลังทำอยู่ นะครับ ผมจะบอกว่าเวลาที่เราใส่ล้อพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นล้อขาวหรือล้อคาร์บอนเนี่ยเราควรจะมีไอ้นี่ด้วย เทปสองหน้าบางฮะ มันช่วยได้นะมันช่วยติดได้เพราะว่าล้อพวกล้อคาร์บอนนะครับมันจะ ไม่ อะไรอ่ะมันจะไม่ค่อยเกาะกาว นะ ซึ่งพอเราใช้กับ ล้อ ปกติแล้วก็มาใช้กับยางมารูนเนี่ย มันก็จะ ช่วยให้ยึดเกาะ ได้ดีกว่าการหยอดกาวเพราะหยอดกาวไปสักพักเนี่ยมันก็จะกรอบฮะแล้วมันก็จะร่อนออกมาอีกแต่ไอเทปกาวสองหน้าเนี่ยมันอยู่ ค่อนข้างคงทนกว่า โอเคตอนนี้ ผมเปลี่ยนเป็นมารูน ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะมาทดสอบกัน นะ อีกทีหนึ่ง โอ้ไหลไหลไหล นะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งดีๆ นะ เดี๋ยวเราจะเอารูปเมื่อกี้นี้ กับรูปตอนนี้มาเทียบกันนะฮะว่าองศามันมากน้อยแค่ไหน อีกรอบหนึ่ง นะ ตรงๆเลยนะตรงๆเลย ไหลแล้ว นะ เดี๋ยวมาเทียบองศากันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทดสอบแรง <coughs> ผลักด้วยนะ ว่า เวลาที่ เราใช้ล้อตัวที่เป็น มารูน กับยางดำนะครับถ้าเราผลักมันไป เราต้องใช้แรงเท่าไหร่ ไม่ใช่เราใช้แรงเท่าไหร่ เราต้องใช้แรงมากแค่ไหนนะฮะ อ่ะโอเค อันนี้ก็ทดลองแบบง่ายๆนะฮะ เราก็จะใช้ตาชั่งดิจิตอลเนี่ย นะครับ มาเป็นตัววัดแรงกดว่า มันมี เราใช้แรงเท่าไหร่ที่จะดันให้รถ ที่ใส่ล้อมารูนนะครับ มันเคลื่อนที่ตอนนี้ ผมเซตเป็น zero แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมวางรถดีๆ เป็นศูนย์อยู่นะ ผมจะเริ่มดันแล้วนะ ตอนนี้รถมาขยับแล้วนะฮะ อีกรอบหนึ่ง <coughs> ผมจะให้ดูด้วย นะ นี่นะศูนย์นะครับ แล้วก็ดัน พอเริ่มขยับก็อยู่ที่ประมาณ40นะ อีกทีหนึ่ง ใช้แรงกดประมาณ50กรัม นะ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ใส่ ยางที่เป็นยางซุปเปอร์ฮาร์ดบ้าง นะ เพื่อให้ Effective ทำงานเต็มที่ผมเปลี่ยน4ล้อเลยนะครับ ผมใช้ทั้ง4ล้อเลย เนี่ยเห็นไหมผมติดเทปไว้เนี่ยบางๆมันก็จะเป็นกาวติดอยู่ในนี้ตลอดนะฮะช่วยให้ยางมันไม่ไหลหลุดออกมาโดยเฉพาะยิ่งยางแข็งๆอ่ะ <coughs> นะโอเค เหมือนเดิม นะ ตอนนี้เป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์แล้วนะ ไม่ใช่-9อาแท้ก่อน ให้เป็นศูนย์ โอเค อันนี้เราจะออกแรงกดมาแล้วนะ อีกรอบหนึ่ง ช้าๆนะครับ นี่นะ ศูนย์นะศูนย์นะ แล้วก็ดูแรงกด เมื่อกี้เห็นใช่ไหม นะ มันก็จะประมาณ70กว่าๆได้เดี๋ยวไปสโลว์ให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่า แรงดันที่ เกิด ใช้คำว่าอะไรดี แรงที่ใช้ทำให้รถมันเคลื่อนที่ในแนวขวางนะครับ ในแนวด้านนี้ ไม่ใช่แนวตรงนี้นะเป็นแนวขวางนะครับ ก็จะได้เห็นว่า ยางทั้งสองตัวมันมีค่าความ เสียดทานกับตัวพื้นผิว ต่างกันแค่ไหนนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นอลูมิเนียม ถ้าเป็นพลาสติกล่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นพลาสติก จะต่างกันกว่าเดิมอีกไหม เราก็ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใช้รางจริงดีกว่ามีรางจริงอยู่ อันนี้รางจริงนะครับรางที่เอาไว้เวลาเราวัดแบงค์นะฮะ เราก็จะทำแบบเดิมกับรางตัวนี้ โอ้หนักกว่าเดิมอีกนะ อ่ะโอเค เราก็จะมาเริ่มกับ super hard ก่อน นะ นี่นะผมวางไว้อย่างนี้แล้วนะ เราก็จะเริ่มจากการเอียงมัน นะ ไหล ไม่ใช่ไหลข้างนะไหลไปข้างหน้า อ่ะโอเคไว้ตรงขอบ นะ อีกทีหนึ่ง นะอันนี้นะ ผมจะเริ่มเอียงละ ค้างไว้ นะ แล้วเราก็จะมาดูแรงดันไปเลยนะครับว่า มันสร้างแรงกดที่ เท่าไหร่นะก่อนที่สลับไปใส่ มารูนนะฮะ อาจจะเป็นวิธีบ้านๆหน่อยนะฮะแต่ผมค่อนข้างจะ อะไรล่ะ มั่นใจว่ามันพอจะอธิบายได้อย่างเห็นภาพ แน่ๆนะฮะ โอเค แชร์กัน ศูนย์นะศูนย์แล้วนะ โอเคเราจะเริ่มดันมันละ เห็นไหมเห็นอยู่ อีกรอบหนึ่ง ขยับที่65นะฮะ65ลดขยับ นะ โอเค ต่อมาเปลี่ยนยาง พอมาในโหมดความรู้ก็จะ อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะฮะแต่ว่า หลายๆคนก็อาจจะ ได้เอาไปประยุกต์ใช้ผมหวังว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า บางคนก็จะแบบ อะไรเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาว่าเฮ้ย มันต้องมารูนดีวะอะไรเงี้ยอย่างแต่ว่าถ้าเป็น standard อะไรเงี้ย เขาจะเล่นล้อกลางมารูนใช่ไหมนะ เสร็จแล้วปุ๊บบางครั้งก็จะรู้สึกแบบว่าเอ๊ะทำไมรถเราอ่ะมันดูวิ่งไม่ค่อยออกเลยนะฮะก็ลองเช็คยางเช็คอะไรด้วยเผื่อบางทียางมารูนที่ท่านใช้อยู่มันอาจจะลื่นเกินไป นะจนทำให้แบบมันฟรีทิ้งแล้วก็กว่ารอบจะมาอะไรเงี้ยแล้วบางสนามอาจจะต้องแบบใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรเงี้ย เปลี่ยนแล้วนะครับ นะ เบรกไม่โดนพื้นแน่นอนนะผมรับประกันได้ โอเค ระนาบ เราจะเริ่มเอียงแล้วนะ ไหลแล้ว อีกสักรอบ เพื่อความชัวร์นะ ค้างไว้ นะครับ ระดับนี้นะเมื่อกี้ที่มันไหล แล้ว ต่อมา เดี๋ยวเมื่อกี้เอาแคปรูปมา วางสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่ง มาดูแรงกดต่อ ศูนย์แล้วนะ ผมกำลังจะ นะ นิ่งๆสิ โอเคผมกำลังจะออกแรงดันไปแล้วนะครับ นี่40เอาอีกรอบหนึ่ง โอเค ศูนย์แล้วนะ ตอนนี้แตะที่โลนะครับดันไปแล้ว ขยับแล้ว ประมาณ40อีกครั้งหนึ่ง นะแตะโลหน้าไปแล้วนะครับออกแรงดัน40 40 42ก็ตีคร่าวๆเฉลี่ยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ42กรัม นะเดี๋ยวเราจะหา ค่าเฉลี่ยชัวร์ๆมาแปะอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือกับรางพลาสติก รางที่เป็นรางนี้เลยเห็นไหม แล้วยิ่งถ้าเกิดว่า ยางอ่ะมันอะไรอ่ะ มันล้างบ่อยๆอ่ะ มันก็จะเริ่มแห้ง นี่ผิวยังกริบอยู่เลยนะฮะยังใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดว่า ยางมันล้างบ่อยๆเนี่ยนะผมล้างเลยก็ได้ เวลาเราล้างยางบ่อยๆครับ มันก็จะทำให้ผิวอ่ะมันลื่นกว่านี้อีก ไม่ได้ทำให้ผิวมันกริบนะมันจะไม่เหมือนยางดำนะ นี่ล้างเลยลอนสันลาดพรวดไป แล้วก็เอาผ้าเช็ด เพราะฉะนั้นบางทีแบบเราอยากให้ยางมารูนมันยิงๆเงี้ยไม่ต้องล้างบ่อยนะ เพราะว่าในสนามอาจจะทิ้งพวกคราบน้ำมันพวกนั่นนู่นนี่ไว้ก็จะทำให้ยางเนี่ย มันค่อนข้างจะหนึบขึ้น โอ้นี่ลื่นเลย นะหรือถ้าล้างก็คือแบบต้องรออ่ะสักแป๊บหนึ่ง ให้ยางมันกลับคืนความเหนียวของมันมา อันนี้เรามาดู รางไม่ได้ทำอะไรนะรางชิ้นเดิม เนี่ยไหลแล้วนี่ไหลแล้ว ค่อยๆไหลนะ ท้ายไปก่อน แต่อันนี้ไหลแล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ ค่าความต้านทานของยางมารูนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีก part หนึ่งก็คือ part ที่เราวิ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองใส่ยางทั้ง4แบบเลยก็คือ ผมจะใส่ super hard ล้วนนะครับก็คือยางดำตัวนี้ แล้วก็จะเริ่มสลับก็ เริ่มจากหลังเป็นมารูนหน้า super hard แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้ามารูนหลัง super hard แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นมารูนล้วนทั้ง4วงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไทม์ไลน์ของมันเนี่ยมาวางแปะเป็น4ช่องเลยให้ดูนะฮะว่า เวลาพอ มัน take ออกไปเนี่ย อันไหนที่ take ตัวแล้ว ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้นาฬิกาซึ่งมันจะอยู่ใน เขาเรียกอะไร มันเป็นนาฬิกาที่ใช้ในการตัดต่อนะฮะตรงนั้นนะมันจะบอก ช่วงเวลาของมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่า ตอนที่รถออกมาเนี่ยวิ่งตั้งแต่หลุดจากมือออกไปเลยอ่ะ ขยับมา ใช้เวลาเท่าไหร่ ก่อนที่จะถึงทางโค้ง นะครับ ผมเห็นไอ้นี่แล้วผมเห็นรางคร่าวๆแล้วแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ารางมันเป็นลายเดิมหรือว่ามีการแก้ไขตรงไหนบ้างนะฮะเราก็จะปล่อยทางตรงครับแล้วก็มาดูว่า หลังจากปล่อยทางตรงไปแล้วอ่ะ มันถึงโค้งอ่ะมันใช้เวลาเท่าไหร่โดยตัวแปรคือรถเป็นคันเดียวกัน นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ก็จะชาร์จให้เต็ม ทุกรอบที่วิ่ง นะครับจะไม่ใช่แบบว่าเอาถ่านเดิมที่ว่าวิ่งไปแล้วแล้วก็เอามาวิ่งต่อเลยไม่แล้วก็ พอวิ่ง เพื่อจับเวลาแล้วเราก็จะเอาแบตเตอรี่อันเดิมนั่นแหละครับไปชาร์จให้มันเต็ม แล้วก็ เอามาวิ่งใหม่ ในยาง step ถัดไป นะ ก็เหมือนเดิมฮะไปเซียครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันที่เซีย ไป